ครั้งแรกของเมืองไทยกับการรวมตัวสุดยอดนักพูดระดับประเทศ อาจารย์จตุพลชมพูนิชรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุล อาจารย์พะเยาว์พัฒนพงศ์ ดร.อภิชาติดำดี รองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา อาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณ อาจารย์ถาวรโชติชื่น อาจารย์พนมปีเจริญ อาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ ดร.สุรวงศ์วัฒนกูล ดร.ผานิชกันตามระ ดร.โอภาสกิจกำแหง อาจารย์กนิกาธรรมเกศร อาจารย์พิษณุสกุลโรมวิลาศ อาจารย์สมชายหนองฮี สนุกสนานกับทอล์กโชว์แซววาที ยอวาที ใน All About Talk พาหัวใจไปหัวเราะ 1 เมษายนนี้ เวลา 14 นาฬิกา ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บัตรราคา 500 1,000 1,500 และ 2,000 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
สวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันที่1 เมษา ผมจะกลับมา เอ้าแล้วหายไปไหนเราก็ยังอยู่นี่แหละครับแต่อยู่ในคราบของนักวิจารณ์นะฮะ
ค่ะ
เป็นนักผู้ ประกาศข่าวอะไรต่างๆตรงนี้แต่วันที่1เนี่ยผมจะกลับมาสู่สภาพเดิมกลับมาอย่างเท่
เขาเรียกว่า
เป็นนักพูด
return
ครับ
ท่านผู้ฟังคะ เวลาที่ฉันเดินไปไหนนะคะคนจะเข้ามาถึงอาจารย์พะเยาอาจารย์สุขุมก็เคยที่เดิน
อย่ามายุ่งกับผม
<laughs> คิดถึงจังเลยประโยคเนี่ยเพราะว่าคิดถึงจังเลยเราก็คิดถึงค่ะ
ครับ
จำได้ไหมคะอดีตการไม่นานมาเนี่ย ตั้ง17 ปีที่เรารวมตัวกันพูดในรายการ
ทีวีวาที
ทีวีวาทีโต้คารมมัธยมศึกษา
อะไรหลายหลายรายการที่เป็น เวทีการพูดนะฮะ
เขาบอกว่า
พูดจนเสียผู้เสียคนกันไปหลายคนแล้ว
<laughs> เนี่ยการ
นะวันนี้มานี่ไม่ครบนะฮะอาจารย์พะเยานี่มาในฐานะตัวแทนฝ่ายหญิง
ค่ะ
ผมนี่มาในฐานะตัวแทนฝ่ายชายยังขาดตัวแทนฝ่ายกลางอยู่นะฮะเพราะปกติเรามีครบ3รถใช่ไหม
โอ้ยอ๋อเรามี ค่ะเรามีค่ะ
ใช่ไหมวันนั้นมีไหม
มีทุกอย่างคืออย่างนี้นะคะเราชื่อว่า
มีนะครับ
All About Talk แล้วก็การพูดเนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ฟังว่าตอนนี้หันไปทางไหนก็เครียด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 หันไปทางก็น้ำท่วมหันไปนี่เศรษฐกิจไม่ดีหันไป
เอานี่ ผมเนี่ยนะวางแผนไว้แล้วนะ
ค่ะ
จะพูดให้ร้องไห้เลย ทำไมรู้ไหมฮะ
ค่ะ
จะให้หัวเราะจนร้องไห้
โอ้
นี่ไปนั่งตกลงไปนั่งคุยกับอาจารย์จตุพล
ขอพูด ภาษา
ไปนั่งคุยกับอาจารย์เนบอกว่าถ้าเรียกน้ำตาผู้ชมไม่ได้ผมจะร้องเอง
โอ้โห
นะครับตรงนี้คือเรียกว่าถ้าทำให้เขาผิดหวังอะนะ
งั้นขอใช้คำพูดใต้
เพราะนั้นเตรียมพร้อมไปฮะร้องไห้
ขอใช้คำพูดใต้หน่อย
ครับ
สุดยอดอย่างแรง คืออย่างนี้ค่ะ อาจารย์เตรียมจะไปพูดให้ร้องไห้หมายถึงหัวเราะจะร้องไห้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตรงกับที่ความตั้งใจของเราอะค่ะเราเห็นคนเครียดกันมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่า นักพูดบรมครูย้อนยุค ธีมชุดอย่างนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าปัญญาชนคนพูดเก่งต้องเรียกเลยค่ะว่าปัญญาชนคนพูดเก่งเอามารวมกันแล้วใครชอบเรื่องสไตล์อย่างไหนใครพูดเรื่องอย่างนั้น
ไม่ แม่ดีตอนที่ประกาศไปใหม่ๆเนี่ย ผมเครียดนะใช่ไหมบัตรมันไม่เดิน
โอ้จริง
โอ้แต่ตอนนี้นะครับ
ค่ะโอ้โห
ผมรู้สึกว่า นะได้การรับการต้อนรับเนี่ยนะครับเพราะนั้นคนจัดเนี่ยก็จะต้องร้องเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
แต่ร้องด้วยความตื้นตัน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องเลยค่ะ
นะครับร้องด้วยความตื้นตันนะครับ นะแล้วเรา
อาจารย์ลอง talk สิ
อะไรนะฮะ
talk นำให้หน่อยสิให้ร้องไห้เลย
อ๋อถ้าร้องไห้ตอนนี้ไม่ได้ต้องไปวันนั้นสินะฮะตรงนี้นี่นะครับ
ชิม อ๋อ ค่ะค่ะ
วันนี้เอาเป็นว่าสัญญาไว้ก่อน ว่าจะกลับมาอย่างเท่ นะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีเสื้อแดงอะไรมารับอะไรต่างๆตรงนี้เพราะวันนั้นเราจะไม่การเมืองใช่ไหม
ค่ะ อ๋อไม่จำเป็น ไม่ใช่เลย
เราจะไปในทางอะไรครับ
คือ
ให้ผู้คนเนี่ยนะฮะหายเครียด
นึกออก คืออาจารย์สุขุมเนี่ยภาพวิจารณ์การเมืองเป็นอาจารย์สอนการเมืองแต่วันนั้นที่อาจารย์สุขุมจะพูดนั้นอาจารย์สุขุมจะพูดให้ทุกคนหัวเราะด้วยคำพูดที่บอกว่า all about talk การพูดทั้งหมดอาจารย์สุขุมจะให้จริงๆขอโทษคนที่เครียดคนนี้
อ้าวเดี๋ยว
เตรียมตัว
ทีนี้เนี่ยนะฮะผมเนี่ยพูด all about talk ไม่มีปัญหาหรอกนะ
ค่ะ
เพราะว่า คราวแรกสุดที่ผมได้รับหัวข้อเนี่ย
โอ้
ผมตกใจเหมือนกันนะ
เลยคะทำไมอ่ะ
เพราะ นึกให้ผมพูดภาษาอังกฤษ
โอ้
ที่ตกใจนี่ไม่ใช่วิตกนะครับผมนักเรียนนอกอะแต่ผมเนี่ยนักเรียนนอกก็จริงนะแต่สำเนียงผมนี่ออกใต้นะครับ
ค่ะ
เช่น how are you
ฮะ
where you go เห็นไหมนะฮะตรงนี้นะฮะผมไม่ใช่นักเรียนออกฟอร์ดนะครับเพราะนั้นไอ้วิธีพูดภาษาอังกฤษผมไม่มีปัญหาปัญหาจะอยู่ที่คนฟัง
โอ้ จะฟังผมรู้เรื่อง
มันจะฟังรู้เรื่องไหมตรงนี้นะครับ
อาจารย์คะ จำได้นะโตยังเคยไปหากินกับคำตอนที่อาจารย์ไปเท็กซัสครั้งแรกเลยที่อาจารย์อยากดื่มน้ำอ่ะ
ครับ อ๋อ
สักนิดสิ All About Talk หน่อยสิ
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับนะก็เราก็อยากจะดื่มนมอ่ะ
ค่ะ
นมในภาษาอังกฤษมันก็ง่ายอะ milk ผมก็สั่งไป milk เขาก็เอามาเสิร์ฟ
สั่งที่เมืองนอกเลยอเมริกาค่ะ
แต่ milk เขาแปลกอะ เหลืองอ๋อยเลยเป็นฟองฟอดเลยแก้วก็เป็นปากบานเอ๊ะ นี่ไม่ใช่นมเนี่ยพอจิบดูเป็นเบียร์
โอ้
ปรากฏไปเจอเบียร์ยี่ห้อมิลเลอร์
คือ
นี่พูดดีไหม พูดกินแค่น้ำนี่ได้เบียร์เลยนะครับปกตินี่ไปครั้งแรกนี่สั่งเบียร์ไม่เป็นนะไปสั่งแกกินนมนี่ได้เบียร์เลยเบิ้ลไปเลยครับ
ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเราจะสั่ง นมจริงๆนะคะภาษาอังกฤษต้องนมมันต้องมีออกเป็น
ครับ
milk นะคะต้องเป็นอย่างนั้น
ไปอย่างว่าเราอย่างต้องยอมรับนะคือศัพท์ภาษาไทยศัพท์ภาษาอังกฤษตอนเราใช้ในเมืองไทยเนี่ยไปอย่างนี่ตัวอย่างง่ายๆนะครับ
เลยได้ milk ค่ะ ค่ะ
นะผมจะซื้ออะไรรู้ไหม
ค่ะซื้ออะไร
ผมจะซื้อยางลบผมก็เรียก rubber
rubber ค่ะ
มันบอกไปซื้อที่ปั๊มนู่นไป
เออใช่ยาง
ว่าอะไรวะ rubber
rubber
ปรากฏว่า rubber ของเขาอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ถุงยางอนามัย
ว้าวจริงเหรออาจารย์
ไอ้นี่ต้อง eraser
ตายแล้ว
เห็นไหม
โตมาจนอายุ 18ยังไม่รู้เลยว่า rubber
แน่ นี่ ผมเข้าหอพักวันแรกนี่ขอโทษนะ
ค่ะ
Where is lift เราจะขึ้นลิฟต์ไหม
ค่ะ
ลิฟต์นี่ภาษาอังกฤษชัดเลยถูกไหม
ค่ะลิฟต์ค่ะ
มันบอก what is lift แล้วก็บอก where is lift มันบอก what is lift นะไปมานะต้องขึ้นกระไดนะ เพราะว่าเขาแปลคำว่าลิฟต์เราไม่ถูก
เราไม่ถูกว่าคือลิฟต์นะคะ
เห็นไหม นะฮะ
นี่แหละคือการสื่อความแต่อย่างไรก็ตามการสื่อความของเรานั้นเราจะมุ่งให้ท่านหัวเราะจริงๆและการหัวเราะของเรานั้นจะไม่ล่วงเกินใครค่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นสไตล์ของใครเรามีทั้งแซวที่ย่อที่เยอะแยะใช่ไหมอาจารย์
1เมษายนนะฮะ1 เมษา
ที่
ที่ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนะฮะไทยทิคเก็ต รอรับการจองบัตรของท่านอยู่ครับเชิญครับ
เป็นยังไงล่ะคะสุด
สนุกม
สุดยอด
ย
าก
มาก
อดเพียงแค่ไม่ถึง5
ใช่
นาที
ครับแล้วต้องขอบอกนะฮะว่าทั้งหมดที่พูดเนี่ยนะฮะทั้งสองท่านไม่ได้เตรียมตัวเลยนะ
อืม ค่ะ
สด
ใช่ค่ะ
1 2 3ท่านพูดเลยครับอย่างนี้นะฮะ
ค่ะสด พูดเลย นี่
มืออาชีพจริง
ไปได้
อ๋อเขาเรียกว่า All About Talk
ถูก ต้อง
ใช่ค่ะอาจารย์
จริงๆ
ใช่ครับ
เป็นปรมาจารย์ของหลายๆโรงเรียนหลายๆสถาบันมากนะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
รวมดิฉันด้วยตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ยังมาพูดคุยกันในสถาบันด้วย
อืมอ๋อดีมากๆงั้นเราไป
ครับ เอาแต่ผมจะบอกว่าสิ่งสำคัญจริงๆที่ชอบมากก็คือที่บอกว่าตลกโดยที่ไม่ทำร้ายใคร
จริง
ค่ะ
จริงๆนะฮะอันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากซึ่งหลังๆผมรู้สึกว่ามันเห็นเยอะเหมือนกันว่า
จริง เนาะ เริ่ม
เรา
ใช่
ไปหัวเราะเนาะ
ตลกโดยทำให้คนอื่นต้องเสียหายผมว่าบางทีก็ขำไม่ออก
ใช่ ไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับเรามาคุยกันดีกว่าครับวันนี้
นะคะอ่ะมา
ค่ะ
เป็นตัวแทนของหลายๆนักพูดนะครับที่จะมารวมตัวกันในวันที่1เมษายนที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวคงต้องถามสักนิดหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับสำหรับ All About Talk และรวมตัวกันขนาดนี้
โอ้โห
ค่ะ
มันเกิดจาก
คือ
ใคร
ผมต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นแรงบันดาลใจนะฮะ ของทายาทอาจารย์นะคุณพิมสายนะฮะ
ครับ
อืม
คุณพิมสายนี่เป็นเด็กซึ่งเราเห็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ครับผม
ไม่นึกว่าจะโตขึ้นมาแบบนี้นะครับ
อ๋
แบบไหน
คือ
อโท
คะ
โตขึ้นมาแบบเป็นคนเอาจริงเอาจัง
โทโท
อ๋
อ๋
เป็นคนเก่งนะ
อ
อ
คือเมื่อเด็กไม่เคยนึกนะนึกว่าจะโตเป็นเด็กแบบเขาเรียก spoil อะนะ
ค่ะ
ใช่
เพราะว่านี่จอมตามใจลูกเลย
อ่า อ๋อเหรอคะ
เชื่อไหมเนี่ยเอาลูกไปเข้าค่ายนะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วิ่งไปแอบดูอยู่หน้าค่ายนะ
เป็นห่วงเป็น
โท
เป็น
ห่วง
คุณแม่ไปวิ่งไปแอบดู
ห่วงใช่
คุณแม่นี่ติดลูก
ไปเฝ้า
อ๋อไปเฝ้า
อืม
คือ มีสโลแกนประจำตัวลูกบังเกิดเกล้า
อ๋อ
ดีใจที่มีลูก
อ๋อ
โอ้แล้ว
แล้วก็อาจารย์ก็จะเห็นว่าตอนเล็กๆนี่เขาแบบคือโอกาสไม่มีทางที่จะต้องไปนั่งแถกร้องไห้ไม่มีทางเพราะว่าถ้าจะเอาอะไรยังไม่ทันแถกอาจารย์ซื้อให้เลย
ได้เลยโอ้ยดีจังเลย
ทีนี้อย่างนี้นะเขาก็เห็นตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ตามใจมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าไอ้รายการนี้เนี่ยมันเป็นรายการที่ มีคนเนี่ยประทับใจหรือว่าคือเอาเป็นต้นแบบในเรื่องการพูดนะฮะเพราะอย่างแซววาทีเนี่ยนะนี่ต้องยอมรับคุณกนิกาคิดขึ้น
เขาเห็น ค่ะ ใช่
ยอวาทีนะอาจารย์อะไรนะคิดขึ้น
ยอวาทีก็คือคุณหญิงเต็มสฤษดิ์บุญญเสนค่ะ
เป็นคนคิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันมาจากโต้วาที
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นสิ่งดั้งเดิมที่เรา
ครับ
พูดง่ายๆว่านักศึกษานักเรียนเนี่ยเขาใช้เป็นต้นแบบในชมรมภาษาไทย
ค่ะ อื
ถูก
ต่างๆตรงนี้
ครับ
ต้อง
ค่ะ
ม
ทีนี้พอรายการนี้มันมาแตกออกไปเป็นทอล์กโชว์เป็นอะไรหลายอย่างเนี่ย วงการพูดสมัยนั้นเนี่ยในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยมันก็ขยายตัวออกไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วคราวนี้นักพูดก็พูดกันตรงๆอะฮะก็มีที่เห็นกันเนี่ย
อืม
นะฮะทีนี้คุณพิมพ์สายเนี่ยพอท่านโตขึ้นมาเนี่ยก็อยากเห็นไอ้สิ่งที่
ตัวเองเคยเห็น
คิดว่าตัวเองทำแล้วทำให้ตัวเองมีคุณหมายความว่ามีแรงบันดาลใจจากการที่ ตัวเองกลายเป็นนักพูดกลายเป็นนักกิจกรรมเป็นนักอะไรต่างๆตัวนี้จากการที่ได้รับไอ้สิ่งที่นี้ก็อยากให้คนรุ่นหลังนี่ได้ประทับใจในสิ่งเหล่านี้บ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัจจุบันคุณพิมพ์สายก็เป็นนักพูดเหรอ
คืออย่างนี้ค่ะ
คือท่านเคย
พิมพ์สายเนี่ย เขาตอนเขาโตมาในสตู
ครับ
แล้วโตมาในสตู
เขาโตมาในสตูเขาโตมาในสตูเลยเขาเห็นกันหมดตั้งแต่อยู่ในท้อง
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็บ้วนปากแล้วก็ต้อวาทีแซววาที17 ปีอะที่เรา
ค่ะ
จนเขาเกิดจนเขาโตมาในสตูก็รู้จักนักพูดเลยทั้งหมดแล้วพอเขาเรียนไปเรียนที่เมืองนอกเขาก็มีความฝันว่าฉันจะเรียนเรื่องการผลิตรายการให้ได้ก็ไปเรียน
อืม
Directing Film and Television
ค่ะ
ครับ
ตอนไปเรียนนั้นมีการสัมภาษณ์เขาขอทุน
อืม
สิ่งที่ทำให้เขาได้ทุนวันนั้นที่อังกฤษคือบอกว่าหนูโตมาในสตูต้องการที่จะทำรายการเพื่อกลับไปพัฒนาให้การพูดนั้นประสบความสำเร็จเด็กไทยไม่กล้าพูด
ค่ะ
อืมจริง
เขาต้องการที่ไทยพูดเขาต้องการที่ไทยมีโอกาสมีเวทีพูด
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ก็ให้พูดให้ดีอย่าไปร่วงเกินคนอื่น
อืม นี
ที่อย่างที่เมื่อ่กี้พูดแหละ
ชัด
ครับผม
นะคะ
อ๋อ
มาก
ก็เลยฝันขึ้นมาพอฝันขึ้นมาปั๊บพี่ๆเขาบอกเป็นความฝันแล้วก็เป็นความอยากสองอย่าง
ค่ะ
อืม
จึงจัดขึ้นมาแล้วคิดว่าทำยังไงดีนะชื่ออะไรดีนะก็เรียงร้อยจากทีวีวาทีโต้คารมมัธยมศึกษาออกมาเป็น All About Talk พาหัวใจไปหัวเราะ
ค่ะ
ครับ
รวม15ชีวิตรุ่นหนึ่ง <laughs> ปลุกเสกรุ่นหนึ่งนะคะเนี่ย
พิมพ์นิยมฮะ
พิมพ์นิยมมาก
รุ่นหนึ่งนั่งอยู่ที่
ค่ะ
ให้ความเมตตาแล้วก็
นะฮะ
อ๋อ
รับ
คือพวกนี้เนี่ยนะ
ไปค่ะ
ค่ะ
นักพูดรุ่นหลังเนี่ยเวลาผมไปขึ้นเวทีด้วยเนี่ยมักจะพูดพันอย่างเงี้ย
เหรอคะพูดพันอย่างนี้
หาว่าผมแก่บ้างอาวุโสบ้างแต่เชื่อไหม
นี่ก็รุ่นหนึ่ง
ทำไมคะ
คนแก่นี่ดีอย่าง
แน่นอน
คือเคยหนุ่มมาก่อน
อืม
ไอ้พวกที่ปากอย่างนี้ไม่รู้มันจะแก่หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้ว
มาเสีย
อย่างนี้ใช่ไหม
แหม
แรงแต่แรง
เริ่มดูเด็ดเผ็ดมันมาก
ใช่
ถ้าเรียกว่า
ขึ้น
แล้ว
อาวุโสยังพอฟังได้แม่เรียกแก่นี่
ใช่
นี่อ่ะ
มัน
ครับผม
เดี๋ยวถามทั้งสองท่านดีกว่าว่าต้องมีการซ้อมไหมคะเพราะแต่ละคนก็
ครับ
โอ
โอ้โหต้องเรียกว่าอาคม้แก่งกล้ามาก
คือไม่อยากซ้อม
ไม่มีซ้อมเลยไม่
ไม่เคยมีซ้อมเพราะอะไร
ไม่ซ้อม
เคย
รู้ไหม
ทำไมคะ
คือถ้าซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยพอพูดอีกทีมก็ลืมที่ซ้อม
มันธรรมชาติ
อ๋อ
หมด
มันก็ไม่ใช่เลยใช่ไหม
คืออย่างนี้ค่ะ
คือวันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะฮะชั่วโมงเปลี่ยนในการพูดที่ตั้งใจไว้เปลี่ยนหมด
ก็ลืม
ไม่อย่างนี้ด้วยค่ะการพูดจริงๆนะฮะอย่างทีวีทีเราออก17ปีค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะ
เราไม่มีการอัดใหม่เลยถ้าไม่ใช่เพราะเทปติดหรือเพราะแสง ถ้าพูดปั๊บต้องพูดครั้งเดียวต่อให้ดีหรือไม่ดีเพราะมันเป็นอาร์ต
แล้วถ้าอัดใหม่นะมันไม่เหมือนเก่า
มันไม่สดละ
ค่ะ
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้
feel ไม่ได้ละ
อย่างสมมติเรารำ
อ่ะค่ะ
ละครใช่ไหม
ค่ะ
งามแสงเดือนละมาเยือนสองล่างามไปเรารำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดวงจันทร์วันเพ็ญเรารำเราฝึกได้
ค่ะ
เราซ้อมได้เพราะนี่คือ
อืม
acting
ค่ะ
แต่การพูดเราต้องเอากึ๋นออกมาเป็นคำพูดออกไปณ timing ตรงนั้น
อืม
feeling ตรงนั้น
มัน
fact ตรงนั้นมันยังไงอ่ะมันแรง
ครับ
มันแรงมันจัดหนักจัดนะคะ ผ่านไปตรงนั้นปั๊บถ้าจะมาใหม่แล้วพูดใหม่พอดีเทป มันไม่เหมือนละมันไม่ soft ละ
มาเริ่มใหม่
อืม
แต่ถ้าบทละครได้
ค่ะ
คุณเดินมา blocking ตรงนี้นะ
ค่ะ
ฉันรักเธอเอาใหม่ยังไม่รักเต็มที่ได้แต่ถ้าเราพูด
อ๋อ
ฉันรักเธอฉันเกลียดเธอไปซะนะมันตรงนั้นเอาใหม่
อ๋อ
ฉันรักเธอมันยังไงว่ามันไม่ใช่แล้วอะ
มันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เพราะนี่คือการพูดที่ออกจากตรงนี้คือ head heart ออกมาเป็น hand
โอ้โหเข้าใจเลยเข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่ต้อง
นี่ คมกริบนะคะ
อย่างดีที่ออกมาเป็นแอนผมกลัวที่สุดเลยไป
สอบ
ทำไมคะ
เป็นฟุต
ออกมาเป็นหอน
อาจารย์บอกว่ากลัวมาเป็นฟุต
ถ้าเป็นหอนก็เสียผู้เสียคน
อาจารย์เคยพูดว่าเคยออกกลัวมาเป็นฟุตอาจารย์เคยพูดโตชอบมากเลยที่อาจารย์บอกเวลาเราไปไหนนะเตรียมแต่ปากไปอย่างเดียวเท้าไปหาที่อื่น
ค่ะ
อ๋อ
บางทีไม่ได้หามัน
อ่ะสนุกสนาน
อาจารย์พูด
มาเอง
มันมาเองใช่ไหม
แซวไง
ครับผมครับ
อาจารย์
พูดแซวไง
อ่ะ สักนิดหนึ่งนะฮะแล้วปกติแล้วถ้าเป็นวาทีเงี้ยบางทีมันจะมี topic หรือมีหัวข้อมา
ใช่ใช่
อืม
ให้ฝ่ายแต่ละฝ่ายดีเบตกันเห็น
ครับ
ค่ะ
ด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อ่า
ฝ่ายดำฝ่ายแดงฝ่ายมุมน้ำเงินมุมแดงอะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ครั้งนี้มีไหมฮะ
คืออย่าง
มีแบ่งฝ่ายไหมว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้แล้ว
หัวข้อ
นี่
ต้อง fight กันสู้กัน
มันมียอวาที
อ่ะมียอวาที
อ๋อ
ยอวาที มันจะดีกว่าโต้วาทีตรงที่ว่ามันต้องแสดงความสามารถในการพูดให้พูดสิ่งร้ายๆให้ดูดี
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
แล้วสองฝ่ายนี่
อ
จริง
แม้จะอยู่คนละฝ่ายกันเนี่ยแต่จะช่วยต้องช่วยเสริมช่วยต่อกันเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า
ใช่ sample
มันเหมือนกันอะไรฮะ
sample
โอ้ประเทศไทยนี่ดีนะ
เชิงบวก
อ๋
ค่ะ
เพราะเรามีหน้าอยู่เพียงหน้าเดียวที่เราจำได้คือหน้าน้ำไม่น้ำน้อยก็น้ำมากอยู่สองเรื่องเนี่ยนะ
อ ค่ะ อ๋อ
แต่คนบอกน้ำมากน้ำน้อยไม่กลัวกลัวน้ำท่วม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้
คือ
ยแต่
มีโต้วาทีคือเป็นพื้นฐานที่เราเรียกว่าฝ่ายเสนอกับฝ่ายค้าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝ่ายเสนอต้องพูดอะไรก็ได้ที่เขาเห็นจริงเช่นว่ารักของหญิงจริงแท้แน่กว่าชาย
ค่ะ
อืม
ฝ่ายนี้ต้องพูดเลยว่ารักผู้หญิงต้องจริงฝ่ายทางนู้นต้องค้านว่าไม่จริงรักผู้ชายแน่กว่าเช่นครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่บางทีอาจจะบอกว่ากระเทยแน่กว่าก็ได้
ค่ะ
<laughs> ไม่เอาเราไม่พูดอย่างนั้น เราไม่พูดล่วงเกิน
ครับ
นะคะเช่นครั้งหนึ่งอาจารย์พูดกับอาจารย์พอใจชัยเวรุรักของหญิงจริงแท้แน่กว่าชายอาจารย์พอใจเนี่ยฉลาดมากในการพูดใช้อุปกรณ์
อ่ะ
รักของหญิงจึงแท้แน่กว่าชายก็ไปถึงหยิบมานี่คือใบบอนเตรียมมาอุปกรณ์นี่คือใบบอนโต้วาทีในหอประชุมจุฬาค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เกิดนี่คือใบบอนแล้วเอาโถนะเอาน้ำใส่นี่คือน้ำ รักของหญิงเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนโอ้โหคนโหเราเป็นฝ่ายค้านทำไงดีวะอุปกรณ์ก็ไม่มีเดินเลยออกไปถึงไปหยิบใบบอนของอาจารย์พอใจ
ค่ะ
อุปกรณ์นี่คือใบบอน
ค่ะ
นี่คือน้ำโถเดียวกันเลย รักของผู้หญิงเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนดิฉันยอมรับ ทุกคนก็นิ่งเลยแต่ขอโทษนะคะ ท่านฝ่ายเสนอรักของผู้ชายเหมือนน้ำลงกระชอนมีกี่รูลงหมด
อ่า
นี่คือการใช้วาทะ
โอ้โห
โดยใช้ topic มาพูด
อืม
อืม
โดยใช้ topic มาพูดนะคะแต่นี้ครั้งนี้เราไม่มีโต้โดยตรงเพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้าโต้ปั๊บเนี่ยมันจะเกิด
ค่ะ ค่ะ
มันจะ
การขัดแย้ง
ค่ะ
แล้วเด็กบางคนไม่เข้าใจไม่มี
ค่ะ
limit
ค่ะ
ว่าอันนี้ควรอันนี้พอแล้วมันบางทีกลายเป็นก้าวร้าว
ไม่ใช่บางทีก็ไปนึกว่าโกรธคนเราต้องทะเลาะกันแล้วโกรธ
โกรธกัน
ค่ะ
กันอย่างนั้นก็ไม่ใช่
ไปว่ากันเรื่องส่วนตัวไปว่ากันบุคลิกมันเพี้ยน
ค่ะ
เราก็เลยใช้ยอวาทีกับแซววาทีแล้วก็ทอล์กโชว์อย่างอาจารย์นี่ใช้วิธีทอล์กโชว์ซึ่งจะรวมหมดทุกรสเลย
ค่ะ
ครับ
ทุกรสเลยนะคะอย่างยอวาทีอยากให้ฟังมากเลยยติดีดี
คือ
ยติคือ
ว่าไงนะ
เมืองไทยณบัดนาว
โอ้โห
โอ้โห เอ๊ะงานนี้มีแขกรับเชิญเป็นคุณบี้หรือเปล่าคะ
<laughs> ส่วนแซววาทีก็
เมืองไทยนะวันนะ
เดี๋ยว
คะ
ณบัดนาวนี่มีใครเป็นตัวเอก
เมืองไทยณบัดนาว
อ่า
มีพะเยา
ค่ะ
ใคร
ดร.อภิชาติ
อ่า
อาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์อาจารย์ถาวรโชติชื่น
อ่า
อื
ส่วนแซววาทีส่วนแซวยติว่า
ม
ทำอะไรตามใจคือไทยแท้
ค่ะ
อืม
นำด้วยรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา
ค่ะ
ดร.โอภาสกิจกำแหง
อืม
ดร.ผานิชกันตมระและดร.อะไรอีกดร.ไงสี่คน
สิริ
สุรวงศ์
ดร.
สุรวงศ์
สุรวงศ์วัฒนกุลเห็นไหมคะสี่ด็อกเตอร์เลยค่ะ
อ่า อุ้ย
ส่วนทอล์กโชว์มีสี่ท่านสุดยอดชอบเองเลยชอบ
ค่ะใครบ้างใครบ้างคะ
ทอล์กโชว์ท่านแรกที่จะนำร่องของเราเลยบรมครูทางการพูดจริงๆคืออาจารย์สุขุมนวลสกุล
อ่า
โอ้โห
All About Talk
ค่ะ
ครอบคลุมทั้งหมด
อืม
อืม
ถ้าสมมุติจะร้องไห้ก็ร้องไห้กับอาจารย์นี่แหละ
ค่ะ ได้
สองทอล์กโชว์เรื่อง อะไรนะครอบครัวไทย
ครอบครัวไทยโซไซตี้
อ่า
Society ของอาจารย์พนมปีเจริญ
ค่ะ
อาจารย์พนมนะสุดยอดด็อกเตอร์พนมค่ะสุด
อืม
อืม
ยอดเรื่องครอบครัวเลย ฟังท่านพูดนิดเดียวนะ แล้วท่านเป็นคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอะไร Family Man
เป็นคนกลัวเมีย
ค่ะ
โอเค
อ๋อกลัว
อะไร
กลัวเมีย
เมีย
นะคะ
กลัวเมีย
อ่
ท่านเกรงใจเมียแต่ว่าท่านทำเก่ง ยืนยันถึงขั้นว่าถ้าใครมาฟังแล้วนะคะ
ระยะ
ค่ะ
จะครอบครัวมีความสุข
หลังนี่ไป ระยะหลังนี่ไปหนักเลยไม่ใช่
จะกลัวเมียด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่จะครอบครัวมีความสุข
ระยะหลังนี่แกไปหนักเลย
ทำไมคะ
คือกลัวลูกอีก
โอ้
โอ
อ๋อ
โห้
ค่ะ
เนาะ
แล้วก็ท่านที่สามที่จะทอล์กโชว์เดี่ยวคืออาจารย์
เสน่ห์
เสน่ห์ศรีสุวรรณซึ่งท่านเก่งเรื่องงานมากสำราญในงาน
ค่ะ
สนุกกับ
สนุกกับ
ส่วน
สนุก
งาน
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 ในงาน
สำราญ
สำราญ
สำราญใน
สำราญกับ
กับชีวิต
ชีวิตท่านเก่งเรื่องการบริหารงานกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กและสุดท้าย
ชีวิต
King of Speech ของเรา
แน่นอนที่สุด
อาจารย์จตุพลชมพูนิชพูดเรื่อง
อาจารย์จตุพล
วัยรุ่นไทยยังไงก็ชิมิชิมิ
นี
เออจริ่งเหรอ
สุดยอดมากแล้ววันนี้เรามีบัตรมาแจกด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่
คะ
โอ้ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาวันนี้
อาจารย์ครับ
นี่
เราแจกคุณผู้ชมนะคะแจก5รางวัลเลยนะคะรางวัลละ2ใบที่คุณสุกี้ถืออยู่นี้นะ
ครับ
ถูกต้องค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อไหร่ยังไง
คะ 1 เมษายนนะคะก็ไปติดตามกัน
ค่ะ
ไม่แล้วตั๋วจะเขาจะ
ได้เวลา
อ๋อการจอง
รับไงฮะ
อ๋อเดี๋
ไม่ใช่
ยวท้ายรายการเราจะมีการเปิดสายให้โทรเข้า
อ๋อครับ
ใช่
ค่ะ
มา
ค่ะอาจารย์
ครับ
ครับผม
ต้องหลังจบรายการ
อ่ะให้
แล้วการจอง
ก่อน
ทั้งสองท่านได้ฝากถึงโชว์ครั้งนี้สั้นๆสักนิดนึงแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กันนะครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ฟังคะตอนนี้คนเราเนี่ยสังคมมันเครียดจริงๆนะคะบางทีทั้งหลายทั้งเศรษฐกิจทั้งตัวตนทั้งผู้คนทั้งอะไรเราต้องการที่ท่านหัวเราะจริงๆแล้วก็การหัวเราะของเราเนี่ยต้องการหัวเราะอย่างมีคุณค่านะคะอย่างมีคุณค่าอยากให้ท่านลุกขึ้นมาซื้อตั๋วเพื่อทำให้เราคิดว่าอ๋อยังยอมรับเรื่องอย่างนี้อยู่นะ Variety ของเรานี่ยังยอมรับนะคะมีบัตร500 1,000 1,500 2,000 ที่ไทยทิคเก็ตหรือถ้าท่านโทรมาที่นักพูดโดยตรงเรามีสายตรงถึงนักพูด 0815617645 ถ้าซื้อถึง20 ใบเราลดให้ 20% เลยค่ะ
โอ
อืม้
ครับ
มาเดี๋ยวเราทวนเบอร์ให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ฮะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
มากๆค่
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
1 เมษายนที่ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ใช่ค่ะบ่าย
ครับผม
2 โมงนะคะ
ค่ะ
ครับ
มาวันนี้เราพักกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดู Thailand Magazine กันค่ะ